สวัสดีครับ เพื่อนชาว YouTube วันนี้ก็มาที่เดิมนะครับ
เอ้าคือบ่ครบแท้
อันไหน
คือบ่ครบ
ร้าน แล้วก็ชื่อร้านโชคปฏิวัติ
โชคปฏิวัติ
เอ่อโชคปฏิวัติครับ
เออ
ที่ผมเคยมารับซื้อพลาสติกแข็งครับ
เบาแท้
นะครับ สินค้าครับก็มี รถ
ได้ยินบ่นะเคยเคยยินบ่ร้อยหนึงนะ
มอเตอร์ไซค์ครับ
ตู้เย็น
ยี่ห้อนี้ครับ
นี่บ่
บ่ตู้เย็นตู้เย็น
ยี่ห้อตามสภาพนี่ครับ ดูออกนะครับว่ายี่ห้อไหนครับ
ได้บ่ได้บ่สิได้กำไรบ่
นี่ครับ อืม
สิได้กำไรบ่ร้อยหนึงนะ ยังบ่เหลือข้างๆไง
บ่
อืม
นี่ครับยี่ห้อโอ้รถแต่ง
สิผุเบิดละเล็กก็ได้ จะได้หยังมันวะ
ยี่ห้อครับ
เออเออเออ
อืมนี่เสื้อเสื้อก็มีครับมีเสื้อ ครับ เสื้อก็มีครบ
เออมองเท่าสอง
อืม
หกสิบ สิบยี่สิบห้า
นี่คือของบนรถผมครับ
เขาเจ้าอันเอาหมูไปเบิดเลยบ่
เอาไปซื้อไหม ไปซื้ออยู่บ่โลละร้อยเก้าดิ
อยากอยากได้อันอัน
อันนี้
สาวสั้นบ่ ไอ้ไหนล่ะแม่ค้า
เป็นร้านแบบพอเพียงครับ
เอาไป
โชคติวัฒน์ จะมี
ไอ้เห็นถือกันเหรอไอ้พวกกินด้วยนะ
พลาสติก กองใหญ่ๆตรงนี้ครับนี่ผมเคยลง ตอนนี้เขาไม่ได้เอาไปส่งนะครับ เขาซื้อกองไว้เยอะๆแล้วก็ติดต่อร้านรับซื้อของเก่ามารับซื้อให้ครับนี่ครับ ถ้าใครมีทุนนิดหน่อยครับ ก็ซื้อกองไว้ครับ นี่ครับรถของ ร้านโชคปฏิวัติเอารถสามล้อครับซื้อแล้วก็เอามากองไว้ตรงนี้ครับ บางทีเขาก็เอามาส่งครับรับซื้อ รับซื้อขนาดย่อยครับแบบครอบครัวไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นผมก็มา รับซื้อพลาสติกแข็งที่นี่ครับนี่ครับพลาสติกแข็ง ก็ยัง มีอยู่ครับไม่เยอะครับ
ไปร้อยดิพี่ ไปร้อยเอาดิ
อ่า <laughs>
ยี่สิบห้าไอ้นายสี่สิบบาทเนาะตัวนั้นเนาะ
ตัวไหน
ตัวขยายนี่มันนี่มอเตอร์ยังหมดเหลือดิ
ใช้สี่สิบบาทตัวไหน
ตัวนี้นี่นี่ นี่มีบ่ก็มอเตอร์นี่ได้บ่สี่สิบบาทมีกำไรบ่พูดถึงเขาซื้อมาสามสิบก็สิว่า
โอ้ย มันก็นับแต่ใหม่แล้ว
แม่นอยู่
เออบ่มีหยังอะ
มอเตอร์
ที่สิบบาท <laughs> แต่อยู่ว่า
เออเออ
เอาแนวแถมใส่ร่วมซะกันถ้าสี่สิบบาทไว้บ่กับตัวนี้
พอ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 เขาซื้อมาสามสิบมันนะ
หึ บ่
อืม
ตัวนี้รวมใส่กันบ่ได้บ่
ตัวนี้บ่ได้ตัวนี้ก็ซื้อมาสิบบาทนี่
บ่
ขายเช้าอืมอันนี้สามสิบบาทซัมซุงเลยเอ้า
เออเออเออได้เอาไปเนี่ยเอาซอยได้สามสิบบาทมันไม่อัด
เออสามสิบเออเข้าใจเข้าใจเพราะว่ามันนั่นออกออกชื่อนะ
อืม อันนั้นบ่ขายเพิ่น
ตัวไหน ตัวไหนตัวไหน
มีเนียมนะมีเนียม
เอาอยู่เอาอะไรไหมเอาอะไรไหมใครอยากได้อะไรไหม
เห็นเห็นอยู่นี่โดนแล้ว
บ่บ่บ่ไอ้เครื่องก็เอาขึ้นไปแล้ว
บ่
เออเดี๋ยวตัวนี้แหละร้อยสิบบาทอะไรไหม
เออสิบบาทว่าไปสั่งเลย
เออ เออโอเคโอเคเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวจะสั่งมา ว่าสิขายอายุโลละสิบบาท
อืม เอ้ยส้มข้าวข้าวบูนี่ครับไปขายแล้วนี่
เอาไปมันนี่มันนี่ย่าน มันมันมันย่านมันย่านมันขาดนะนะความหมายก็เลยเอาไว้ติดไปน้ำรถนะ
บอกเออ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 แมนอยู่
ความหมายความหมายว่าที่ว่ามันขาด
อืมครับ นี่ ขายครับชั่งกิโล กิโลละสิบบาทครับนี่ผมซื้อสิบบาทครับ ซื้อไปแกะครับงานแกะ นี่ครับ รถสามล้อ สามล้อของร้านโชคปฏิวัติครับนี่ครับดูใกล้ๆเลยครับ นี่ขนาดนี้ประหยัดน้ำมันครับ นี่ครับที่ผมจะซื้อ ฝั่งนี้ครับ เป็นของแท็บเล็ตเก่าครับนี่ครับยี่ห้อของ iPhone ครับนี่ แท็บเล็ต iPhone ครับ นี่ยี่ห้อ iPhone Apple นี่ก็เป็นโน้ตบุ๊กครับ โน้ตบุ๊กของโตชิบะ
สามสิบบาทได้พี่
เออโอเค
เดี๋ยวจะเรียกโลมัน
เออเออ ขายเป็นของเก่าครับ อันนี้ ก็แกะอะไรขายอย่างเดียวครับ นี่ครับพี่น้องคนไหนสนใจ ซื้อเป็นอะไรครับ
เสือขายของพวกกินได้เลย
เออยางก็ดีครับนี่ครับยางครับ สภาพยาง
มันนี่มันถือสองร้อยโล ขายของไปซื้อ
คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ